Toyota Alphard ถือเป็นรถที่หลายคนใฝ่ฝันเพราะขึ้นชื่อเรื่องความหรูหรา ความกว้างขวางและความสะดวกสบายระดับพรีเมียม วันนี้ช่อง Atuo review จะพาไปรู้จักเสน่ห์ของรถรุ่นนี้แบบเต็มๆเริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นทันทีที่มองเห็น ด้วยกระจังหน้าเอกลักษณ์ขนาดใหญ่และเส้นสายตัวรถที่ดูภูมิฐาน ทำให้ Alphard มีความเป็นเอกลักษณ์ที่ใครเห็นก็รู้ทันทีว่าเป็นรถตู้ระดับท็อปของ Toyota ไฟหน้าและไฟท้ายเลดดีไซน์หรูเพิ่มความทันสมัยในทุกมุมมอง เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร ความกว้างและงานตกแต่งระดับหรูทำให้รู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในห้องรับรองส่วนตัว Alphard มาพร้อมเบาะแถวกลางแบบ Ottoman ที่สามารถเอนนอนได้อย่างนุ่มสบาย รองรับสรีระได้ดีเหมาะกับการเดินทางไกลหรือใช้งานแบบครอบครัว แผงคอนโซลหน้าออกแบบอย่างเรียบหรู ใช้วัสดุพรีเมียมและมีระบบความบันเทิงครบครันรวมถึงระบบปรับอากาศแบบแยกโซนที่ช่วยให้ทุกที่นั่งเย็นสบายตลอดเวลา ในด้านเครื่องยนต์ Alphard ให้สมรรถนะที่นุ่มนวลและเงียบมาพร้อมระบบไฮบริดที่ทั้งประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การขับขี่รู้สึกมั่นคงมีระบบช่วยเหลือผู้ขับหลากหลาย เช่นระบบเตือนการชนระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และเรดาร์ควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและสบายขึ้นมาก สำหรับคนที่มองหารถครอบครัวระดับพรีเมียมที่ให้ความเป็นส่วนตัว ความหรูหราและความสบาย Toyota Alphard คือคำตอบที่เหมาะที่สุดไม่ว่าจะใช้รับรองแขกใช้เดินทางไกลหรือใช้ในชีวิตประจำวันก็ให้ความรู้สึกเหนือระดับทุกครั้งที่ขึ้นรถ และนี่คือความพิเศษของ Toyota Alphard ที่ช่อง Atuo review นำมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันวันนี้ หากชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นต่อไป